สวัสดีค่ะว่าที่ Miss Earth Thailand เฌอเอมค่ะ ตอนนี้สังคมของเรากำลังถกเถียงเรื่องการบังคับใช้กฎหมายสิ่งแวดล้อมทับสิทธิชุมชนแล้วก็สิทธิมนุษยชน คุณคิดว่ามรดกโลกทางธรรมชาติของไทย ควรคำนึงถึง ความภูมิใจของคนทั่วไป หรือว่าความสบายใจของคนในพื้นที่ ขอบคุณค่ะ
นุ้ยขอตอบ 2 ประเด็นที่สามารถเชื่อมโยงกันได้นะคะ ข้อแรกคือเขาตั้งรกรากที่นั่นแล้ว ที่นั่นคือบ้าน ที่นั่นคือชุมชน ที่นั่นคือครอบครัวค่ะ และเชื่อมโยงไปสู่ข้อที่ 2 นั่นก็คือ ถ้านั่นคือความภูมิใจของคนทั่วไปจริงๆใหญ่จึงเราไม่เห็นเขาเป็นเวลานานขนาดนี้คะดังนั้นนุ้ยเชื่อว่าเราสามารถให้พวกเขาอยู่ได้ พร้อมๆกับการอนุรักษ์ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ